สวัสดีครับ มาดู
สวัสดีครับ
พอดิมึงเงียบเงียบไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ take สองสวัสดีครับ คนดู
ของฟรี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 
take สามเหอะ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ คนดูทุกท่าน
เอ๊ะ
พอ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 เปิดคลิปแบบเก่าๆเลยเอาพวกมึงออกมาเลย
เอ๊ะ
เออสวัสดีครับทุกคน
เอ๊ะ
วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับใน
เอ๊ะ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 
map ที่มีชื่อว่า Bed War นะครับ
เอ๊ะ
Bed War ของ
เอ๊ะ
Hypixel
เอ๊ะ
เอพองดิ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
เอพอง
เอ๊ะ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ เอ๊ะ
วันนี้นะครับมามาเล่น
เอ๊ะ
Minecraft Bed War กันนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรมาเล่น Minecraft Bed War ตัวกูอยู่ไหนวะมาทุกคน
เอ๊ะปาร์ตี้ปาร์ตี้
มาเรามาเริ่มเล่น Bed War กันเลยแบบ ไม่ต้องอธิบายนะ Bed War มันเล่นยังไง
ไหนไหนส่งมายังส่งมายัง
อ่าเข้าเลยเข้าเลยครับคุณปาร์เกอร์
เดี๋ยว
เร็วเร็วครับทุกคนเขารอคุณอยู่อ่าโอเคเข้ามาละ
เข้าเข้าตาม มีหมดเลยไฮพิกเซล
โอเคนะครับทุกคนเราจะเริ่มแล้วนะครับอีกไม่กี่
หมด
อยาก
วิ
อยากเล่น duel อ่ะอยากเล่น duel อ่ะอยากอยาก duel Bighome
หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่นะ
อย่าเลย แม่งกูกาก
เออ อุ้ยใหญ่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโอม มึง มึงจะไปซื้อของได้ไง ยังไม่เอาที่เลย
ดูของก่อนดูของก่อนไงเขาเรียกว่าดูของดูเชิงดูของ
อ๋อดูเชิงดูเชิงดูเชิงมือใหม่มือใหม่
ดูแบบ
กูโดนลุม สัตว์
โอเคโอเคโอเค
โดนลุมไปดิ เรื่องของมึง
เราเราเอามึงไปเอา emerald เลยเหรอโอเคโอ้โหรอบนี้มาดีว่ะ
เรียกว่าเอเมอรัล
ตายไปเหอะทิ้งโง่ กูว่าแพ้ ไม่มีใครกันบ้านเลย
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่มีใครกันบ้านเลย
อืม
ไม่รู้จักเหรออันต้าพลังผัก
เดี๋ยวกูคุมเตียงนะเดี๋ยวกูคุมเตียงเดี๋ยวกูคุมเตียง
สวย
ป้า โคตรโง่เลยเพชรสามเพชร
โอเคโอเค
โคตรเหอหมอยเลย
มึงโง่ขนาดนี้แล้วเนี่ยโง่กันแล้วเออ
<laughs>
ไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยน่าจะ
เก้า
ไม่น่าเกิดเลยคน
ไม่น่าเกิดมาเป็น
กูไปเอา emerald ละมาคนจริงอ่ะคนจริงเขาเอา
เลย
emerald กันดูนะเราจะวิ่งแบบพี่ฟ้ากัน
ปากกูเก็บกันทั้งนั้นแล้วแล้วมาช่วยกูมาช่วยกู
เออ
เฮ้ยกูต้องเอา knockback knockback คือที่สุด
ไอ้ลูกตัวนะมัวแต่วิ่งหนีบอกจะช่วยกู
knockback ก่อน knockback ก่อนก่อน
เอาเอากูกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูบอกว่าบอกว่ามาช่วยเอาเดี๋ยวกูมาช่วยแล้วก็เ
knockback ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาช่วยแล้วแล้วพอ
ห็นเดิมเห็นมัน
knockback ก่อน knockback
เจอแล้วพอกูวิ่งมาแม่งเสือกถอยหลังหนีมึงถอยหลังหนีทำไม
เห็นมันเดินไปกูเลยกูเลยกลับ
ทำไมไม่ช่วยกูถอยหลังหนีทำไม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไฟอยู่กูไฟอยู่เดี๋ยวนึงกูไฟอยู่ไฟกับไอ้นี่อยู่ไอ้น้ำเงินอ่ะ
ขอ knockback อันนึง
ขอโทษครับ
ไฟกับไอ้น้ำเงินอยู่
มี knockback แล้วอุ่นใจ
แล้วมันก็ไปบุกไอ้ เอาไอ้เชี่ย ไปละ
knockback
แม่ง
อะไรอะไรคือ
โอเคโอเคเอา
knockback
emerald
ไอไอ stick อะอัปเกรดได้ปะ
เออโอเค
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้โหเหี้ยอะไรวะ knockback หนึ่ง
ก็แค่ ก็แค่กระโดดข้างแล้วก็ตีไม่ได้
อ้าวไอโอม
เอาขี้หมาไอ้เหี้ย
ตะลือตกบ้านอ่ะไม่รู้เหรอไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เขาเขาให้ตีตกไม่ได้ให้ตี
โอ้ โหโคตรเก่า
ไอ้แม่งไม่สนใจกูเลยเว้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไอ้แม่งไม่สนใจกูเลยเว้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ที่นี่ มี emerald ไหมอ่ะขอ
ด่วนด่วน
emerald สักหนึ่งเม็ด
มีอันหนึ่งมีอันหนึ่ง
เอาเอาเอาเพชรมา
โอ้นี่กันเตียงได้โคตรเท่เลยสัตว์
กูกูจะได้ค้าธนูไงก็กูชอบเล่นธนู
เอาเอาไม่ล่อเอาไม่ล่อเอาไป
เอา เอา diamond ไว้ในหีบปกตินะ
เนี่ยแบบว่าจะเอาแบบเอา emerald แบบเยอะๆเอา
เอาเอามาล่อเอามาล่อเอามาล่อโยนไปแล้วเนี่ย
โคตรโอ้
จะได้เก็บไว้ซื้อธนูไงเออไอห้า emerald อ่ะ
อยากได้ emerald ไว้เก็บซื้อ obsidian มากกว่าว่ะ
เออเออเอา
ไป
obsidian ดีกว่าเออความคิดดีว่ะเออแบบโคตรฉลาดเลยอ่ะโคตร genius
บบบบตะบะตึงตุยตุยสับปะลึงกระตึงกระสิบกระสำตุย
ของเหี้ยอะไรวะกระสึกกระสึกกระลุกกระปุกกระปุกปักพังพุยอะไร
พังพรุยพังพรุย
วับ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 
เดี๋ยวกูไปอัปเดตไอ้นี่ดีกว่าอัปเดตไอ้เตาเผาอ่ะเออ ใช้เพชรสี่อันใช่ป่ะ
Yes สี่แปดสิบสองสิบหก เป็นไงเก่ง
สีเหลือง สีเหลืองไม่ต่อมาไม่ต่อคือแบบมันไม่ตอบมาเอา
เรื่องจริง
diamond เลยอ่ะ
กระตึงจัก
อ๋อ
เขาเรียก
อาจึง
สีเหลืองแม่งโหดจัดไม่เอา
ว่า ดี
diamond ด้วย
ดีแล้ว
กระจิงจักอึกกระจิมตักอักอาจิงตัก
อ้าวเฮ้ยสีเหลืองถึงขั้นแตกเลยโอ้แทนที่เอามาเพชรจะ
โอ้
จะ
วับ
รีบมาเอาเพชรเออ
เออกูมีไอ้นี่ emerald เยอะนะมีพอถ้า emerald เอ้ย obsidian ยัง
ต้องการต้องการ obsidian
โอเค
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ obsidian เท่าไหร่อ่ะกี่บาท
ดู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 
เดี๋ยวกูอัปเดตไอ้ไอ้เตาเผา
ไฟฟ้านะ
เออ
สี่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 
เฮ้ยเฮ้ยมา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 มันมามันมาไอ้ไอ้ไอ้คนนี้ที่กูเคยบอกตอนแรกอ่ะ
ไม่ยอมดูเลย
มันมาแก้แค้นอ่ะ
เดี๋ยวกูรออยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูรออยู่ข้างล่าง
ไม่ยอมดูกันเลยวะ
แป๊บนึง เดี๋ยวกู
กูรออยู่ข้างล่างอ่ะกูรอ
เนี่ยเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวกูไปคัดธนูแม่งเลย
กูรออยู่ข้างล่างกูรออยู่ข้างล่าง
แดงมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคัดธนูก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นคัดธนู
เออดี
ตีไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราธนูกูก่อนเราธนูกูก่อนโอเค
เออ เออไปไปไปแค่นี้แหละกูดูแค่ลุ้นดิ
เราธนูกูเอ้าเหี้ยแม่งไปเฉยเลยโอ้
ไปสู้แดงแล้ว
โอ้
แล้วก็
อุตส่าห์คาบธนูอะไรมาครบครัน
มีเอ็มต้องการ emerald แปดอันอ่ะ
โหแปดอันเลยเหรอ
มึงมีเท่าไหร่
emerald แปดอันเลยเหรอ
เท่าไหร่มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่
ซื้อ obsidian เลยดิ obsidian อะ
มีกันเท่าไหร่มีกันเท่าไหร่ขอ emerald
ไอ้เดี๋ยวเอา obsidian ไปคุมไปข้างในเดี๋ยวเอาไปคุมไป
obsidian ซื้อ obsidian เลยโอ้โหสี่
ไหน emerald เท่า
ข้างในเดี๋ยว
emerald
ไหร่ไหนไหนใครมี emerald ไหน
ไม่มีไม่อยู่ที่กูกูคิดว่ากูมี
กูมี emerald อยู่สองอัน
เอามาเอามาเลย
เฮ้ยเก็บให้ครบแปดก่อนดิมันจะได้
กูไม่เพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยว เจาะเข้าไป
มันจะ
กูมี
เจาะ
ได้แปดอันอะ
แปดกูมีหกแล้วกูมีหกแล้วกูมีหกแล้ว
โอเคโอเคโอเคครับ obsidian เอา obsidian มาเลย
เดี๋ยวเจาะเข้าไปนี่เดี๋ยวเจาะเข้าไปนี่
โอเคโอเคโอเค
ดูก่อนเดี๋ยวมันมีคน
ข้างนอกเอาไว้ใหญ่ๆหน่อย
กูขอเจาะนะ
เออเจาะเลยเจาะ
เอ้ยไม่มีที่ขุดอีก
ที่จริงเจาะข้างบนจะดีที่สุดนะ เอ้ยใครมาใครมา
โอ้ย
เฮีย
ไม่มี
ใครหมดสัตว์
เรียบร้อย
อุดไว้เลยเออเอออุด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 
โอเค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 
ตุย อุ้ยสีแดงมา วบ
กลัวเหี้ยอะไร
วบ
เอาสีแดงมาเหรอ
ล่ะโอ้ดูขนาดนี้ครับ
โอ้ย
เข้า
ไปแล้วไปแล้ว
แหลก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 มัน
มาเจาะไม่ทันแล้วการจะ
เออทำไมมันแหลกขนาดมันต่อบล็อกแล้วมันติดเลยอ่ะแค่เกมโคตรไก่
แหลกมันแหลก
แหลกจริงแหลกจริง กูเดินไม่ยังย้อนกลับมาเลยเดจาวูมากเลย
เดี๋ยวกูอัปเดตอัปเดตอัปเดตเตาเผาก่อนอัปเดตเตาเผา มีหน้าที่แต่อัปเดตเตาเผานั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งโปแม่งโปหรือว่าแม่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ไหวละไม่ไหวละเดี๋ยวกูยิงแม่งเลย
แม่ง มันมันปิ
เดี๋ยวโปใส่
ทำไม
งอ่ะ
เลยโปโป
มันแหลกจังวะพอไอแดงมาปุ๊บแม่งทุกคนแม่งโคตรแหลก
ไปนึงนะกูขอลองเปิด วี พี เอ็น ก่อน
เอาเอาเอาธนูกูไปเฮ้ย <laughs> มันเอาธนูกูไป
อะไรใคร
เอ เอ็น พี ซี อ่ะมันเอาธนูกูไป
มึงโยนทิ้งเหรอ
เผลอกดยิงไงเผลอกดยิงแล้ว เอ็น พี ซี แม่งเอาโดกูไปเฉยเลย อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
สีเงิน
สีฟ้าจบ
แตก
ไอ้มือตัด
เหลือแค่สีแดงกับสีเขียวแล้ว
ของ แต่มันจะขุดไกลขนาดนี้
โอ้ โอเคโอเคโอเค
มาม่าจะคอยให้กำลังใจนะ
เพชรครบสิบอันแล้วน่าจะอัปเดตได้แล้ว
อยู่บ้านกันสองคน ไหวเนาะ
อัปเดต เชี่ยต้องใช้สิบสองโห กูนึกว่าใช้สิบอัน
มีบล็อก
มันโปรไอ้พวกนี้
ได้ได้สีแดงมาเลย
เดินทางไปดีมาดีนะลูก
มาเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวกู auto click แล้วอยากโดนแบนไฮพิกเซลอ่ะ
ผีนี่ไม่กล้ามา ไอ้แค่สีแดงมาทางขวาสีแดงมาทางขวาเออนั่นแหละเออไปบวกมาเลย
auto click แม่งเลย
กูบอกด้วยกูบอกด้วย เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยขอขอขอเฮ้ยเอาโยนมาโยนมาอีกสองอันใครใคร
ขวาไป
มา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 
ใครได้เพชรใครได้เพชรโยนมาอีกสองอัน
กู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 
กูอยู่ด้านหลังมึงอ่ะเออนั่นแหละโยนมาโยนมา
มึงอยู่ไหนอะ อ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกดเหี้ยอะไรกูเนี่ยโคตรไปเลยสัตว์
ข้างหลัง ข้างหลัง
ตายโง่
ไอ้เหี้ย
ตายโง่
แม่งทีมกูมีแต่เด็กออทิสติกไอ้สัตว์
เออเกินเกินอันนี้
ตายโง่เดินตกตาย
ไอ้อยู่ก็ก็อยู่แม่งบุ้มเลยอ่ะ
เปรียบไม่งั้นแม่งได้เปรียบ
โอเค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 
เถียงกูเถียงกู
โอเค
เพชรเนี่ยเอาไหมเนี่ย
เอาเอาค้างค้างค้าง เอา เอาเฮ้ย
อ๋อ
เอาเฮ้ย เดี๋ยว ค้างอ่ะ
โอ้กูก็แหลกไอ้เหี้ย
ไม่กูค้างเลยอ่ะกูคุยกับ
คอมยี่สิบ
เอ็น พี ซี ปุ๊บกูค้างเลย
คอมโคตรยี่สิบบาทเลยพวกมึง
มรณะ
เอาเฮ้ย
มรณะ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยเอาที
มึงมึงเอาเอามึงลองเอาไอ้มือตัวเองมาลูบ
เอ็น ที มาระเบิดใส่กูดิ
โอ้ my god
เอาเฮ้ยเตียงแตก เตียงแตกก่อนกูค้างอยู่ตรงนี้ เอาเฮ้ยเตียงแตกเฉย กูค้างอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย
อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าอย่า
ทำไมมันแตกอ่ะทำไมมันแตกอ่ะ
กูค้างอยู่ตรงนี้
อย่า โคตรโง่เลยบอกให้อย่า
โอ้ กูกูแหลกกูแหลกกูระเบิดแล้วกูระเบิดแล้ว
โคตรโง่เลยบอกให้อย่าไปแม่งก็เสือกไปอีก
คอมคอม
ช่วยกูด้วย
มันทำไมเดี๋ยวนะทำไมมันแตกได้วะ เอาเข้ามาเหรอคือยังไงอ่ะ
ใครก็ได้ ไม่ห่วงใยกูเลย
ทีมโคตรโง่เลย ทีมแม่งอย่างลาว
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสีเขียวเหลือสองคนวะเอ้าเหลือหนึ่งคนละแสดงพวกมึงตายแล้วดิ
เหี้ยโคตรลาวเลย
เหลือกูเหลือกูคนเดียว
ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในเตียงอยู่ข้างในเตียงมันเดินออกมาแล้วมันมีสองคน
ช่วยฆ่ากูหน่อยเถอะ เออเออเอออย่างนั้นแหละจบไปปิดคลิป
โอเค เห็นหน้าโอเคแล้ว <chuckles>
โอเคพอเดี๋ยวมาปิดคลิป
โอเค ปิดคลิป
เออปิดคลิปมา
โอเคโอเคปิดคลิปปิดคลิป
ไปครับ
โอเคปิดคลิปในเกม
<chuckles>
Murder นี่แหละก็
โอเคปิดคลิปครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สำหรับวันนี้นะครับใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับสวัสดีครับ
sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ
จ้าจ้า
ไปละ เอ้ยมันมันปิดคลิปง่ายเกินไปว่ะเราต้องแบบพูดดีๆกว่านี้หน่อยก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยสำหรับวันนี้ผมไปละบาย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 
กด sub ไทยคิวอาร์ด้วยจะสองร้อย sub
โน
ทำไมกู
แล้ว
innocent
ต้องมาเล่น Murder ต่อด้วยวะไม่เข้าใจ
สองร้อย sub แล้ว
ฮะ
minimap
มึงเป็น
อาจจะ
minimap
มะเนี่ย Murder อะ
เล่นต่อบอกแคปต่อไหม
ไม่ผมผมผมเป็น innocent นะผมเป็นนะผมไม่ได้เป็นคน
โอเคกูตบมือดีกว่าเออ
กูกูเป็น
อ้ากูรู้แล้วใครเป็น
ไปไปไปเดี๋ยวกูก่อนที่กูจะตาย
ไอ้แก่ไอ้แก่เป็น
ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ ดูนี่สิครับน้ำโขงมันพุ่งไปไกลมากเลยฮะ ว้าว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดติดตามด้วยนะครับ